ต้องแบบวุ่นวาย ไม่วุ่นวายอ่ะไม่
กูก็เคยฉงนกันว่าเขามาอยู่กันทำไมอยู่ในเนี้ยแล้วแบบ
กูไม่ชอบโอ้โห
อยู่คือ
โอ้โหแล้วดูดิดูบ้านหลังโน้นดิ
เออมันอยู่กันเป็นแบบ
เขาปลูกกันได้ยังไงอ่ะเขาแบบเอาไม้มาจากไหนอ่ะเขา
ใช่ไหม
แล้วเขามาอยู่กันนานหรือยัง
เออนานแล้ว ดูจากบ้านเนี่ยแต่ว่ามันก็พัฒนาขึ้นไปนะเริ่มมี
อืม ใช่ใช่แต่ว่าเขายังคงความเป็น
เนี่ยดูดิมันนะ
เออ
detail สวยนะ
เออเออ
แม่งแบบว่าแบบ
ยังคงความเป็นธรรมชาติอ่ะอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะ
เอออยู่ในเนี้ย แต่มันก็จะเริ่มมันจะมีความเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่า
เออเออ
มันคงอยู่แหละ
เขาปลูกกันเป็น step step อย่างเงี้ย ดี อย่างเงี้ย สวย
แล้วเขา คือกูก็คิดตลอดแหละ แล้วเขาขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วเขาทำมาหากินอะไรกัน
อืม
ทำไมจะต้องขึ้นมาอยู่กันบนนี้อ่ะ กูเลยบอกว่าเอองั้นกูก็อยู่บนดอยได้นี่หว่า
นี่กำนันกับผู้ใหญ่บ้านเขาก็โอเคนะดูเขาการจัดการ
นะ
ชุมชนเนี่ย
อันนี้คือลงไปนี่เป็นไอ้นี่นะเว้ย อันนี้คือลงไปนี่คือข้างล่างนี่เป็นมันจะเป็น
อ่าอ่า
จากน้ำตกมาไง
อ่า
ข้างล่างจะเป็นธารเป็นลำธารอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็จะเป็นโฮมสเตย์
อ่า
สวย อันนึงเมื่อกี้นะ
โอ้สวยๆอย่างนั้นเลย
อันนี้ก็ คนที่คนเริ่มมากันแล้ว เริ่มมีคนบ้างแล้ว
เออ แม่กำปอน
อันนี้คือที่กูบอกที่บอกอันนี้คือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
AP Concept เนี่ยคือเข้าไปก็เป็นเริ่มทำแล้วดูดิเริ่มมีแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
เริ่มมี feel เฮ้ยฝรั่ง yes เริ่มมีละเริ่มมีแบบนี้บ้างละ
อืม
คือเขามองคนที่มันทำธุรกิจก็จะเริ่มเห็นแล้วไงว่า
ใช่ใช่
ความ unseen ตัวนี้มันขายได้
ใช่ กูมาทำอะไรดีเนี่ย
มีคนคิดไอ้นี่นะเว้ย ที่จะทำแบบเนี่ยพวกนี้กูชอบ feel แบบนี้
เออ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 
ได้อารมณ์นะเว้ยเดี๋ยวขากลับลงมาถ่ายรูปก็ได้พี่ แบบ
สวยมาก
มันได้ความเป็น ถิ่นอ่ะมันเป็นถิ่นของมันอ่ะ
ใช่ อารยะ
อารยะของมันของที่นี่แล้ววัดนี่นะวัดนี้เจ๋งมากตรงไหนรู้ไหมมีเจดีย์มีกุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาสน่ะอยู่กลางลำธารเลย
ลา
เดี๋ยวแวะถ่ายเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน
โอ้
มีวัดด้วยอ่ะ เดี๋ยวมีวัดอยู่ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะมีกุฏิอยู่ตรงกลางลำน้ำเลย ท่านคงแบบโอ้โหบรรลุอะ
อืม
นั่ง
แต่ชอบบ้านแบบนี้มากเลยนะเขาปลูกกันแบบเนี่ยเขาปลูกกันอยู่กันแบบมานานแล้วนะแล้วก็เป็นจะเป็นทรงอย่างเงี้ย
เออ
มันคงความเป็นชุมชนอ่ะ
อืม
อันนี้ร้านนาของแท้เลย เนี่ย โฮมสเตย์เนี่ยภูมิปัญญาไทยเออเนี่ยแหละ สวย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  เออขอบใจมากไว้พามา ไม่คิดว่าจะมีที่
กูว่า ใช่ไหม
สวยแบบนี้
เนี่ย
เออ
เนี่ยมึงดูดิมันเป็นอะไรที่แบบนะสำราญ
สำราญชน
ชน
อืม
เป็นไง ถนนเล็กๆเงียบๆได้
เออ
feel อะ ถนนในดูมอสเมิร์ดที่เกาะกันแน่นเอียดเลยอะ
เออ คนไม่ค่อย
ยัง
เออยังไม่ค่อยดังดีดีดีอย่างเงี้ยดี
ใช้เวลา
แต่อีกไม่เกิน5 ปีโย้ย
นะ ทุกที่แหละ ก็มันมาจากพวกเราเดี๋ยวเราพอ
แต่คือมันขึ้นลำบาก
เราถ่ายแล้วเราเดี๋ยวเราลงเฟซลงอะไรไปคนมันก็เห็น
อืมอืมอืม
ก็มีแต่คนถามกูนะเว้ยคนเชียงใหม่มานั่งถามกูเลยว่าแบบเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันคือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบเฮ้ยนี่มันคือเชียงใหม่เหรออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอีกหลายๆบ้านนะที่กูก็ search หาตามแบบตามพวกคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างเงี้ยว่า ไอ้ตรงแต่ละที่ตรงดูดิ ได้อารมณ์แล้วอันนี้เดี๋ยวนี้จะมีร้านกาแฟ
อืมสวยมาก
ร้านนี้เดี๋ยวค่อยลงมานะขึ้นไปข้างบนก่อนเฮ้ยแต่ว่าคนมันน้อยอยู่อ่ะกูว่ามึงถ่ายรูปก่อนก็ได้ร้านนี้
นะ อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงมาก็ได้
เอาลงมาไหมจะได้ไม่ต้องกลับรถ
เออ
ไม่แต่กูเห็นว่าคนมันน้อยไง กูกลัวว่าคนมันชอบมาร้านกาแฟร้านนี้
ไม่เป็นไร
เอาขึ้นก่อนนะ
อ่า
ไม่เอากาแฟสักแก้วเหรอ
ขึ้นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยลงมา
ก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปลง YouTube อัดวิดีโอไว้เยอะ unseen เชียงใหม่
อันซีแน่นอนอันเนี้ย
ครับผม สวยจริงๆนึกถึงตอนสมัยเด็กครั้งแรกที่มาเชียงใหม่อ่ะจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทางอย่างเงี้ย
เออพวกที่อื่นก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เออ
แต่ว่าต่อไปมันก็แบบคนเริ่มเข้ามาถนนมันก็จะเปลี่ยนละมันก็จะแบบ
ใช่
ไม่ใช่คืออันนี้เขาทำถนนสำหรับคนที่แบบอยู่ข้างบนจริงๆนะ
อืมอืม
เล็กๆอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบว่ามาเที่ยวมาอะไร
อันนี้คือน้ำตกแม่กำปอง
โอ้โห
อันนี้คือน้ำตกแม่กำปองเป็นไงล่ะมีแบบ
สุดยอดนะครับ
ผ่านถนนด้วยนะ อันนี้คือข้างในนี่คือน้ำตก
สุดยอดครับ โอ้โห
ให้ใจแล้ว
จบหัว ได้ยินเสียงป้ายบาย
โอเคตรงไหนไม่เอาน้ำตก
ตกแม่กำปอง
ที่น้ำตกแม่กำปอง
ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ดีมาก สวย
เท่นะแม่งมีแบบน้ำไหลผ่านถนนด้วยมันได้อารมณ์เลย เริ่มเปลี่ยวล้างแล้ว ท้องฟ้าสวยก็ เห็นมึงไปมึงขึ้นไปมึงเจอหมอกแน่เพราะว่า
เจออยู่แล้วเจออยู่แล้ว
คิดว่าน่าจะเจอ แต่ไอ้โอ้ยอันนี้ไง
เนี่ยแหละ
อันนี้แหละที่อันตรายแหละ เขาเรียกว่าอะไรวะอะไรอะไรโลก
หน้าดินถล่ม
เออ
ถ้ามนุษย์ไม่ทำร้ายธรรมชาติธรรมชาติมันก็ไม่ทำร้ายเรา
นะ
อย่างเงี้ยมีต้นไม้คอยพยุงดินอยู่อะไรอยู่คอยซับน้ำคอยอะไร
ระบบนิเวศมันไม่เสียไง
ใช่ โอ้โห ขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นอย่างนี้ แล้วอีกอย่างนะนับถือ คนที่ เนี่ยมาเดินไฟฟ้าเนี่ย
เออ ทำถนนเนี่ย
ใช่ทำถนนลากไฟอะไรมาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
คนมาเก็บค่าไฟ แล้วคนมาจ่ายค่าไฟนี่ <laughs> 3 เดือนทีป่ะวะ
บ้ามันก็ลงไปจ่ายข้างล่างแล้ว
โอ้โหแล้วถ้าทำธุรกรรมทางการเงินนี่ก็
จบละ สัตว์ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกันแล้ว มันจะชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
ยอด หนึ่ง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 ด้วยนะอย่างนี้ด้วยเพราะว่าคนถึงไม่ค่อย ขึ้นมากันเท่าไหร่ มันชัน ต้องโฟร์วิว
แต่พวกยอดดอยพวกอะไรแบบนี้มันก็จะประมาณเนี้ยแต่ว่ามัน แต่พวกที่สวยๆพวก unseen นะมึงดูอะไรมึงดูไลเคนมันเนี่ยมันใหญ่ขนาดเนี้ย
อืมอืมอืม
เห็นไหม ถ้าพวกข้างล่างเนี่ยจะเป็นไลเคนเล็กๆเล็กๆเล็กๆเงี้ยแม่งอากาศตอนนี้สุดยอดแล้วข้างบนเนี่ยโอโซนแม่งเยี่ยมแล้ว
อืม
Try not to worry about it being so crowded. Someday we'll get out. Someday.
ดีนะการ์ด32 กิกซื้อมาใส่ เลยหนัง
ยังเพชรยัง เดี๋ยวเพิ่ง ตอนที่มึงเดินขึ้นเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีกหน่อย จอดรถแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกหน่อย เยี่ยมขอแดดสักนิดได้ไหม กูแล้วง่วงง่วงใกล้ถึงแล้ว
เขาปลูกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยดอกนี้สวยว่ะ ไอ้คริสต์มาสเหรอมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่คริสต์มาสใช่
โตขนาดนี้เลยเหรอ
เออที่เราเห็นมันจะเป็นต้นเล็กๆนะ
ใช่แต่มันไปอยู่กรุงเทพไงแป๊บเดียวก็ตาย
เออ เนี่ยดูดิ
เอาไว้ตกแต่ง
นี่ไม่สวยนะ
เออ
เป็นแค่ใบมันไม่ใช่ดอกนะมันใบ
โอ้ ใช่
อ๋อมันจะมาแดงช่วงนี้ด้วยแหละ
ใช่
ใกล้หนาวแล้วก็จะแดงแล้ว
เขาถึงเรียกคริสต์มาสเนี่ย
แต่เคยเห็นแต่ต้นเล็กๆนะนี่มันใหญ่
อืม ใช่ที่ทำงานกูอะซื้อไป
อ๋อ อ๋อ
ซื้อทุกปีคริสต์มาสเอาไปตกแต่ง
ได้แค่นะ
ต้นละ80 บาทเนาะ เออแล้วก็ปล่อยตาย เพราะมันไม้เมืองหนาว
เมื่อก่อนกูก็ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้กูเริ่มเข้าใจแล้วเพราะว่าพวกกูก็ซื้อลงไปปลูกข้างล่างเหมือนกันนะ
อืม
พวกไม้บนดอยอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่กูมีสนพันปีนะเว้ยเพชรกูเพาะไว้3 อันมึงจะเอากลับไปกรุงเทพก็ได้นะ
อืม ไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนไง
มันอาจจะขึ้นก็ได้ไม่รู้ลองดู หน้าบ้านแม่งใหญ่คือยิ่งสูงขึ้นไปมันจะมีพวกสนต้นใหญ่ๆอ่ะ
ไม่มีที่ปลูก อืม
ที่อยู่บนที่สูงอ่ะ มาดูทางเนี่ยแทบจะไม่มีใครผ่านเลยเนี่ย
ใช่
แล้วใครมันจะรู้จักกิ่วฝิ่น
ต้องคนตั้งใจมาอย่างที่บอกอะ
ใช่ คนยังไม่รู้เลยสัตว์
ไม่มีความตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจก็ไม่ต้องมา
มี เฮ้ยมีฝรั่งคนหนึ่งแม่งแบบ เข้ามากอดกูเลยอ่ะคือมันก็มาแค่ร้านกาแฟเมื่อกี้เนี้ย
เออเออเออ
กูเลยบอกเฮ้ยนี่คุณต้องขึ้นมานะข้างบนเนี้ยแม่งแบบ Amazing มาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณตั้งใจมาผลของความตั้งใจมันก็อย่างเงี้ย
อืม
คุณจะได้ผลกลับไป คุณจะได้ <laughs> ความรู้สึกดีๆกลับไปขอให้มีความตั้งใจอ่ะ อย่าฉาบฉวยอ่ะต้องแบบพยายามหน่อยอ่ะ
อืม
ใช้ความพยายาม
แต่วันนั้นฝรั่งมันจะไปต่อเว้ยกูบอกไม่ต้องคุณอย่าเพราะคุณไม่รู้ทางอะไรเงี้ยอันตราย
อืมอืมอืม
น้ำมันคุณเติมมาเต็มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวคุณไปคันเดียวเกิดรถคุณยางแตกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นฝรั่งด้วย
เออ เออเออ เออ เออ
ก็เลยบอกคุณลงไปข้างล่างแล้วกันแล้วลงไปเจอผมที่โฮมสเตย์ผมแล้วกัน
ใช่ เออ
กูก็ขายของกู
เออ
เนี่ยอารมณ์ไหนนี่ ถ้ายังไง นี่คือมาหาของป่าแก้เขินไง
อ่า
คือพอมีรถผ่านมาตัดต้นไม้แก้เขินเดี๋ยวแกก็หาละแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนนะถ้าหาแค่เนี้ย
ของป่าเช่น
หน่อไม้ สัตว์ป่าเล็กๆกระจงอะไรพวกนี้
อืม
เขากินกันไง
อ๋อ
ก็หาไปกินไปขายเล็กๆน้อยๆยิ่งช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีเห็ดถอบ โอ้ยอร่อยมากเพชรแพงเหมือนกันขายกันเป็นลิตรเลย
เหรอ
แต่กูก็จะขึ้นไปตามเขาเนี่ยแล้วกูจะซื้อ โอ้โหพี่นิ่มโทรมาได้ไง ฮัลโหลครับพี่นิ่ม
จากเชียงใหม่เราเข้ามาเขตลำปางเฉยเลยครับ
ครับผม เฮ้ยฝนแม่งลงไปปล่อยว่ะเพชรไหวป่ะมึงอะ
ไหว ไหวย่านอยู่แล้ว
มาถึงนี่แล้วนะ
เข้าลำปางนะครับ หมอกบอก หมอกหมอก
เดี๋ยวขึ้นไปฝั่งนี้
หมอก
เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายรูปนี้แล้วกันนะป้ายนะ
อืม
หนาวว่ามึงกูมีแจ็คเก็ต